BREYTON SURE รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย1,000
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะมากับรถตู้ 11 ที่นั่ง KIA Carnival 2.2 LX ค่ะ คันนี้ปี 23 เลยค่ะพี่ ไมล์น้อยแต่ถนนมาเพียงแค่ 17,000 กิโลเท่านั้น ย้ำ 17,000 กิโล ราคาสุดคุ้มวันนี้ 1,349,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเกียร์คันนี้นะคะ กระจังหน้าสีดำเงา พร้อมกับเสริมขอบโครเมียมทั้งหมดเลย ไฟหน้า LED ดีไซน์มาเก๋มาก ๆ มี Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ในส่วนของล้อแม็กขนาด 18 นิ้วค่ะ ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับเบาะผ้า เป็นเบาะแบบสีครีมทั้งหมดเลย สวยคลีนมาก ๆ ที่สำคัญพี่ก้าวเข้ามาเนี่ยพี่จะได้กลิ่นใหม่มากๆ กลิ่นเหมือนออกรถป้ายแดงไม่มีผิดเลยค่ะ คันนี้พวงมาลัย multifunction มีปุ่มควบคุมต่างๆ ให้ที่พวงมาลัย ส่วนหน้าจอของเขาติดกัน 2 จอแบบนี้เลย จอกลางเนี่ยสามารถ touch screen ได้ รองรับได้ครบทุกฟังก์ชันเลย ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ 8 speed มาพร้อมกับระบบฟังก์ชันเบรกโฮและในส่วนของโหมดการขับขี่นะคะ มีถึง 4 รูปแบบเลยค่ะ ประกอบไปด้วยโหมด normal โหมด eco sport mode แล้วก็ smart mode นั่นเองค่ะ มีให้เลือกถึง 4 รูปแบบเลยนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ นั่งสบายมากๆเลย พื้นที่legroom หรือว่า headroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆเลยค่ะพี่นะคะ นั่งสบายมากๆ แล้วเบาะของเขาเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วช่องระบายอากาศเนี่ยมีให้ทุกแถวที่นั่งเลยสำหรับด้านหลังนะคะ เขาสามารถปรับแอร์ปรับอุณหภูมิของแอร์ตรงคอนโซลด้านบนนี้เลยค่ะ คันนี้เนี่ยเขามีถึง 4 แถว 11 ที่นั่งเลย แถวที่ 4 เนี่ยเขาจะมีความพิเศษนิดนึง สามารถพับเก็บได้หรือว่าดึงออกมานั่งได้ด้วย ใครที่สนใจ รถครอบครัวหรือว่าใครที่เป็นครอบครัวเยอะนะคะ อยากได้รถตู้สักคันหนึ่งที่สามารถนั่งไปด้วยกันได้หมด หนูแนะนำเป็น KIA Carnival คันนี้เลยค่ะ ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 1,349,000 บาทเท่านั้นค่ะ และด้านหลังที่เป็นเอกลักษณ์ของเกียร์เลยค่ะ เขาจะได้เป็นตัวไฟท้ายที่แบบยาวจากฝั่งซ้ายสุดมาถึงขวาสุดแบบนี้เลย ได้เป็นตัวสปอยเลอร์หลังค่ะ มีไฟเบรกมาให้ด้วยนะคะ กล้องด้านหลังเนี่ยเขาก็มีมาให้ด้วยค่ะ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้วยเช่นกัน ฝาท้ายนะคะ คันนี้จะยังไม่ได้ตัวฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ แต่ก็เปิดได้ไม่ยากเลยนะคะสำหรับภายในเนี่ยก็กว้างเลยค่ะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลย แล้วเบาะที่หนูพูดถึงเนี่ยเขาก็จะอยู่ด้านล่างนี้เลย สามารถพับเรียบได้แบบนี้ หรือว่าคุณลูกค้ามีผู้โดยสารเยอะเนี่ยก็สามารถดึงขึ้นมานั่งได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลล้วนเลย ประหยัดน้ำมันไม่จุกจิกอย่างแน่นอน เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง 202 แรงม้า แรงบิดของเขาไม่แพ้กันเลย 441 นิวตันเมตรค่ะ เรียกได้ว่าขับดีแน่นอน สมรรถนะดีเยี่ยมเลยค่ะคันนี้ ใครที่ชอบใครที่สนใจไม่ต้องกังวลไปนะคะ คันนี้ไมล์น้อยขนาดนี้มาพร้อมกับ warranty ศูนย์ 5 ปี 150,000 กิโลใช้งานยาวๆถึงปี 28 เลยค่ะคุณลูกค้า คุ้มไหมล่ะคะนะคะ มาซื้อได้เลยค่ะ คันนี้ประหยัดกว่าออกใหม่ป้ายแดงเยอะเลย ใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ 082-856-000 หรือว่าแอดไลน์ @ADD9999 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์